สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของน้องอุ๋งอิ๋ง FC หลาน้อยเฮาเนาะทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้อง มื้อนี้ทางบอสโจนะครับเพิ่นก็ได้เรียกหมอลำนักร้องทุกท่าน ส่วนมากก็สิเป็นหมอลำนะฮะเพราะว่าเพิ่นสิลำเรื่องแก้วหน้าม้า มื้อนี้นัดกันที่โดมนะครับให้เข้ามาทุกคน มีมากหน้าหลายตานะครับทุกคนเลยล่ะที่ลำ นะครับที่เป็นหมอลำนะครับ มาเบิงสิพาพี่น้องมาเบิงว่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่สิได้รับบทหยังพี่น้อง <laughs> แต่ในใจเพิ่นว่าเพิ่นอยากเป็นนางเอกว่าซั่น <laughs> สิได้เป็นคือบ่ได้เป็นมาเบิงพี่น้องพ่อโจสิเป็นหยัง เพราะว่าอีหลานี่เป็นตัวเด่นบ่ได้นะครับ เป็นตัวหลักๆมันยาก เสียให้ไข้เสียให้ป่วยบ่แล้วแม่นบ่ล่ะเพราะว่าน้องนี่ เดี๋ยวก็ไปงานนอกงานนั่นงานนี่งานรับเชิญงานพรีเซนเตอร์ จะว่าจังหม่องเนาะออกรายการแน่ไปรายการทีวีกรุงเทพ บทในเรื่องล่ำเนี่ยก็สิประมาณ หาคนแทนได้จังซี่นะ มาเบิ่งเอาพี่น้องว่า อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสิได้รับบทหยังพี่น้องมื้อนี้เชิญครับ
แก้วนะว่าให้เราว่าพี่มา ไปท่องเลย ไปท่องเลยคือมึงจะไข่ได้
บทมณีรัตนาค่ะ
บทมณีรัตนาเป็นบทสวยค่ะ
ตอนสวย
พี่โอแกครับ
บทพามณีเป็นแก้วน้ำม้าในร่างชายนะคะ พีคสุดเลยนะคะ
แล้วมอบบทให้กับปันปันครับ
ว่าคืออยู่อีปันคิดว่านั่งคือแหละพลุงปีลิงปาลัง ออกแบบเป็นผู้ชายเป็นบอ
เมืองพระลาดนะคะพร้อมพระมเหสี
ยักษ์พยักษ์
เป็นงานของเมืองและมีลูกสาวพร้อมพอพญาคือ เอกตันค่ะ
พระเอกตัน
มเหสีค่ะพี่อ้อนค่ะ แล้วลูกสาว สอยสุวรรณกจันสุดานะคะออกมาพร้อมกันเลยนะคะ เป็นบอมกับแบมค่ะ นางอยากคือโย มากแม่เหมือนล็อกไว้เลย พอกับแม่แก้วมานี่บัดนี้ แม่แก้มกับพี่สร้างค่ะ
แบ่งเมียกินเด้อพอนะ
แล้วสร้างแบมพฤษี พอหลอดค่ะ อันนี้คือสำคัญสุดเลย องค์อิงนะคะ คือบทน้องสาวพระปิ่นทองนะคะ
ไปกับพระปิ่นทอง
ไปกับพระปิ่นทองนะคะลูก
ปิ่นทองค่ะ
นี่เด็ก
พอต้นก็พอต้นก็พอวาด
พ่อปิ่นทองอะไร
อ่ะแล้วทีนี้คนที่ไม่รับบท เถิดมาค่ะจะได้เอาลงเมืองแล้วนะคะจะลงเมืองแล้วนะ
เป็นเช่นไรพี่น้อง อีหลารับบทเป็นน้องพระปิ่นทอง เป็นน้องพระเอกผู้นี้ ติดตามไปกับพระเอกนะฮะ บทของน้องเวลาน้องไปออกงานทางอื่นนะฮะก็สามารถเอาผู้อื่นมาแทนได้ พี่น้อง นะครับเพราะว่าน้องงานหลายเด้ สิมาคักๆแน่ๆ ก็สิบ่ได้พักผ่อนพักผ่อนบ่เพียงพอเนาะพี่น้องเนาะ ก็ธรรมดาละคนดัง <laughs> เนาะ นะ มื้อนี้ทั้งแม่ครู่พี่น้อง สิเว้าให้ฟังทั้งแม่ครู่เราเคยเป็นนางเอกหมอลำเพิ่นมาเด้ยายแต๋วเนาะ เราลำม่วนม่วนเราลำดีคือหยังนี่ คันแม่นอีหลาอยู่ใกล้มาเรียนนำเล่านี่ได้การเลย เทิงเป็นผู้หญิงคือกันมันบอกกันง่าย เราเป็นนางเอกสาวน้อยแต่เก่าเด้นี่ เดี๋ยวนี้แล้วเฒ่า <laughs> พูดแล้วรุ่นแม่สุภาพพูดแล้วเนาะ <laughs> นะฮะเอ้า พี่น้อง สิพาพี่น้องมาฟัง เราสิเว้าเราสิร้องว่าจังไดบอกอีหลาว่าจังไดเอาเชิญครับ
ละบางชัดเจนอยู่ริมทางความส่งเสียงเวลา นี้ บทก่อนนี้ความสาวจำนำมาแปะเอ้ยย่อมา อ่าน แม่ยาเอ้ยส่วนหนุ่มโจผู้ยืนยันฉันเอามาซอยคำน้ำเอาเรื่องยุคสมัย แก้วนามาในยุคนี้มันเป็นที่ ในนิทาน หนุ่มจอสันมาให้ซอยเชีย ในวัน นี้
เอาเลยลูกเอาก่อน
ลามาบัดนี้ละสาวอุ๋งอิงมาแล้วแถวทางไกล ได้ยิน บ่
แก้คำแค่นี้
เจ้าจะว่าทางไกลไหม ทางไกล
ทางไกล
เฮาล่ำนี่เล่าเล่าเรียน
อีสาน
บ่แม่นว่าทางไกลบ่แม่นว่าไกลบ่ให้หัน
แถวทางไกล
เออ
บ่
ได้ยิน
ครูบิ๊กก็เก่งอยู่แต่อันนี้คือเป็นอันนี้ลำเพลินอันนี้เฉพาะทางนี่
บ่ให้ว่าไกลมันสิเป็นโล่งเพ่ง
เอาอีหลาบ้ามาไหม
นี่ล่ะมา
ลามาบัดนี้ละสาวอุ๋งอิงมาแล้วแถวทางไกล ได้ยินบ่
ถ้าเป็นไปได้มา
ใส่สอย
แถวทางไกล ได้ยินบ่
นี่แหละ
สิม่วน
แถวทางไกลได้ยินบ่
มันสั่นโพด
จังซี่ก็พอได้อยู่ดอก
นั่นน่ะฟังแล้วเป็นจังไดพี่น้องบาดนี้ยายแต๋ว ลาวว่า <coughs> ให้ออกเป็นภาษาลาวเลยลำว่าซั่น อย่าไปเฮ็ดคือร้องเพลงว่าซั่น ไกลว่าซั่น ให้ว่าไกลว่าจั่งซี้ <laughs> เว้าเป็นภาษาลาวเลย ลาวว่า ปดปดปดไปเลย อย่าให้มันเป็นเพลงว่าซั่น คันเฮาไปเอื้อนยาวหรือว่าไปถืกสระหลาย มันเป็นการร้องเพลง ลาวว่า เทคนิคเนาะ การลำนี่ล่ะ ครูบาอาจารย์ ดีแล้ว ดีแล้ว อัดเสียงไว้ละ ยามนั้นก็อีหล่าก็ไปท่องเอาลูกเล่น เอาการเอื้อน การเว้า การว่าแต่ละคำแต่ละขั้นตอนเนาะ ดีแล้ว มีแม่ครูที่ดีนะฮะ อีหล่าก็สิได้เก่งนะฮะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งหัดบ่ยาก เก่งอยู่แล้ว มีพรสวรรค์อยู่แล้ว สำหรับอีหล่าน้อย บัดนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นซ้อมกันคร่าวๆ บ่แม่นซ้อมอีหลีดอก มันสิเป็นจั่งใดนะฮะ น้องสุนะฮะ สุสายใย ลาวได้รับบทเป็นอันแก้วนามา <laughs> อันอ๋อมแอมนั่นจั่งเป็นอันแก้วนามาตอนงาม ตอนถอดอันแปลงร่างออกมาแล้วเนาะ มาเป็นอ๋อมแอมนะฮะ สำหรับปิ่นทองเนี่ยพระเอกต้นวิมลชัยนะฮะ กับวัดศิวดลนั่นล่ะ ซ้อมคร่าวๆ ซื่อดอกนะฮะ เอ้า เชิญครับพี่น้อง
พระปิ่นทอง
ปิ่นทอง พระปิ่นทองคือออกดูแท้
น้องสาวพระปิ่นทอง
ความจริงเป็นการเสด็จแม่ แต่ลูกบอกไปย้อนอยากได้ว่าเอาคืนซื่อๆ ดอก ลูกบ่ได้บอก ลูกบ่ได้มักดอกเสด็จแม่
ตายาย แล้วลูกสาวเจ้าอยู่ไส มานำบ่
มาอยู่หน่อย แก้วเอ้ย
ถวายบังคมเพคะ เสด็จพ่อ เสด็จแม่
เฮ้ย
เสด็จพี่
เฮ้ย มาอีกแล้ว
นี่มันมาแล้ว
มันก็ไม่ต่าง
มักคัก
บ่ต่างกันดอกกับหมอปลา
ว่ามันมาดี
โอ้ ติดตามเด้อพี่น้อง เป็นตาม่วนอยู่ แก้วนามานี่เนาะ เป็นตาม่วนขนาดนะฮะ น้องบอมน้องแบมก็เป็นอัน อิหยังก็เป็นลูกยักษ์พุ้นเด้บัดนี้ อีกเมืองหนึ่งนะฮะ น้องบอมกับน้องแบมนะ <laughs> เป็นลูกยักษ์ <laughs> ปันปันก็เป็นอันแก้วนามาตอนนั้น แปลงร่างเป็นผู้ชายแม่พี่น้อง เป็นทอมแม่ <laughs> กับปันปันเข้ากันขนาดบอสโจว่า <laughs> กระลงกระเลงมาซั่น เออ เอา จั่งค่อยติดตามเบิ่งเนาะพี่น้อง เอ้ย ตะม่วนคักอยู่พี่น้องเอ้ย เอา ช่วงท้ายนี่ก่อนสิลาจากกันก็สิให้อีหล่าร้องเพลงสู่ฟังนะครับ ร้องเพลงสู่ฟังบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์เลยครับมื้อนี้ นักดนตรีก็เป็นของสาวน้อยลำเพลินโชว์เบิด ขึ้นร้องเสียงนะฮะ อีหล่าขึ้นร้องเสียงนะครับมื้อนี้ บนเวทีลำเพลินโชว์วงสองแหละพี่น้อง จบเพลงนี้กำลาพาจากกันไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ กดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ
ฝันให้ไกลใจเกินร้อย คอยวันที่ตั้งทาง ยาระวาสนา มองเมื่อเขาเบา มางอเท้าให้นั่งมอง ทางสายนั้นเป็นน้อง ขวาเป็นพี่ที่เคียงพัน หวนไปถึงการไกล อย่าเพิ่งไผสิมาช่วย บัดหาสวย ยังมีน้อง
เอาเจ้าลูกเจ้า ฮึบ ฮึบ ฮึบ
อยู่ห่างเพียงใดถ้าเราตั้งใจไม่ไปสุดตัว ไม่มากแค่ตัวฉันอยู่ข้างกายเสมอ อุปสรรคนานาฉันรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอ รู้ไว้นะเธอว่าฉันพร้อมทุกกรณี